ขอทานกับพานทองเหลือง มานพเป็นชายหนุ่มที่รับจ้างทำงานทั่วไปในหมู่บ้าน ไม่ว่าใครจะว่าจ้างให้เขาทำอะไร เขาก็ทำได้ทุกอย่าง ทั้งตัดต้นไม้ ถางหญ้า เกี่ยวข้าว หรือซ่อมแซมบ้าน เขาเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานเก็บเงิน หวังว่าสักวันหนึ่ง จะไปสู่ขอสาวสักคนมาเป็นเมียร่วมสร้างฐานะ วันหนึ่งมานพพลาดท่าตกจากต้นไม้ใหญ่ ที่มีคนมาว่าจ้างให้ไปตัด เขาได้รับบาดเจ็บภายนอกเล็กน้อย แต่มันทำให้เขามีอาการปวดหลังอย่างมาก เมื่อต้องออกแรงทำงาน มานพจึงไม่สามารถรับจ้างทำอะไรได้ในระหว่างที่เขาพักฟื้นร่างกาย จนเงินที่สะสมไว้หมดลง เมื่อไม่รู้จะหาเงินได้จากที่ไหน เพื่อให้พอประทังชีวิตไปได้ เขาจึงยอมตากหน้าลดศักดิ์ศรีของตัวเอง ออกเดินขอทานอย่างไม่มีทางเลือก เขาเดินเที่ยวขอทานทั้งวัน ได้เงินบ้าง ไม่ได้บ้าง ซ้ำบางทีก็ถูกด่าทอขับไล่จากคนที่พบเห็น โดยเฉพาะคนที่มีฐานะ ครั้งหนึ่ง เขาเดินผ่านบ้านเศรษฐี ผู้มีบ้านช่องใหญ่โตโอโถง เขาเอ่ยปากกับเศรษฐีที่ยืนอยู่หน้าบ้านว่า ท่านเศรษฐีเมตตาคนยากไร้ด้วยนะจ๊ะ พร้อมกับยื่นกะลาใบเก่าๆออกไป เศรษฐีผู้มีรูปร่างอ้วนท้วน ศีรษะล้าน และใส่สร้อยทองเส้นใหญ่ราวกับโซ่ตรวน ตอบกลับว่า เป็นคนมีมือมีตีนสมบูรณ์ยังหนุ่มยังแน่น ทำไมไม่ไปทำมาหากินล่ะ มาเที่ยวขอเขากินแบบนี้ ไม่ละอายใจบ้างหรือ มานพรู้สึกหน้าชาเหมือนเช่นทุกครั้งที่ถูกต่อว่าแบบนี้ แต่ก็จำใจต้องพูดว่า ฉันเคยมีงานทำมาก่อน แต่ตอนนี้ร่างกายไม่แข็งแรง ทำงานไม่ได้ เลยต้องออกมาขอความกรุณาจากท่านจ้ะ แข็งแรงแล้วฉันจะกลับไปทำงานตามเดิม แล้วเขาก็พนมมือไหว้เศรษฐี แต่ดูเหมือนเศรษฐีจะไม่ค่อยเชื่อเขา พูดว่า รอตรงนี้นะ ข้าจะไปดูว่ามีอะไรให้เองได้มั่ง เขาเดินหายเข้าบ้านไปครู่ใหญ่ แล้วก็มีวัตถุชิ้นหนึ่ง ติดมือเดินกลับมา เขายื่นสิ่งนั้นให้มานพบอกว่า ข้าให้พานอันนี้ให้เองไว้ใช้แทนกะลาผุผุพังพัง มานพรับพานมา แล้วก็ไหว้พร้อมกับกล่าวให้พรเศรษฐี และเดินจากไป วันนั้นมานพรู้สึกว่ามีคนเมตตาให้เงินเขามากเป็นพิเศษ และทุกคนรู้สึกเห็นใจเขา ไม่มีใครมองมาด้วยความรู้สึกเหยียดหยาม เหมือนเช่นทุกวัน เมื่อเขากลับถึงบ้านและนำเงินออกมานับ มันมากเสียจนเขาคิดว่า ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันอีกไม่นาน เขาก็ไม่ต้องตากหน้าออกไปขอทานอีกแล้ว คืนนั้นเขาเข้านอนแบบท้องอิ่ม หลับสบาย และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น เขานำพานที่ได้จากเศรษฐีออกมาพิจารณา พบว่ามันเป็นพานใบเล็กที่มีรูปทรงงดงาม ถึงแม้จะดำๆด่างๆ เก่าหมองไปบ้าง เขานำผ้ามาเช็ดถูทำความสะอาด จนเริ่มมองเห็นผิวที่แท้จริงของมัน ซึ่งเป็นสีเหลืองๆ จึงนำขี้เถ้าผสมกับมะขามเปียกมาขัดถู เหมือนเมื่อครั้งที่เขาไปรับจ้างขัดเครื่องทองเหลืองที่บ้านของผู้มีอันจะกินผู้หนึ่ง เมื่อขัดไปได้สักพัก พานใบนั้นก็แลดูใหม่แวววาว เขารู้ว่ามันเป็นพานทองเหลืองชั้นดี มันมีลวดลายสวยงามละเอียดปราณีต แลดูสวยกว่าพานทองเหลืองของบ้านเศรษฐีซะอีก วันนั้นเงินที่เขาได้จากการขอทานมากกว่าเมื่อวานหลายเท่า ตอนเย็นเขาแวะที่ตลาด ซื้ออาหารทั้งคาวหวานและผลไม้หลายอย่าง มันนานมากแล้วที่เขาไม่ได้กินอาหารดีๆแบบนี้ เขาแบ่งอาหารส่วนหนึ่งไว้ และออกไปเด็ดดอกไม้จากสวนหลังบ้าน นำทุกอย่างวางไว้ในพานซึ่งตั้งอยู่บนชั้นตรงผนังหัวนอน กลางดึกคืนนั้น เขาสะดุ้งตื่นด้วยเสียงที่ดังมาจากด้านบนของหัวเขา มันเป็นเสียงเพลงที่ขับร้องอย่างสนุกสนาน ผสมกับเสียงกุกกัก เขาจุดเทียนเพื่อดูให้ชัดว่ามันคืออะไร เมื่อมองไปที่พานทองเหลืองก็เห็นว่า พานนั้นกำลังฟ้อนรำอย่างเริงร่า ด้วยมือและเท้าที่งอกออกมาจากฐานของมัน และมีหัวเล็กๆของชายหนุ่มที่ยื่นออกมาจากจุดกึ่งกลางของพานกำลังร้องเพลงอยู่ มานพอ้าปากค้าง ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ตัวแข็งเย็นเฉียบ คิดว่าเขากำลังอาจประสบกับสิ่งประหลาด หรือไม่ก็เวทมนต์ดำ เมื่อเพลงจบลง พานนั้นก็หันมายิ้มให้เขาพูดว่า ท่านไม่ต้องกลัว เราไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แล้วท่านเป็นใคร เราเคยเป็นนักแสดงชื่อว่าบันทการ อยู่ในราชสำนักของอาณาจักรเวียงกุมกามอันยิ่งใหญ่ เคยแสดงเพื่อความบันเทิงทุกอย่างมาแล้ว ต่อหน้าพระราชาและแขกบ้านแขกเมือง ครั้นอาณาจักรเวียงกุมกามล่มสลายลง เราก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ จนมาอยู่กับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีทิ้งๆขว้างๆเรา ให้จมอยู่ใต้กองดินมานาน เราขอขอบคุณที่ท่านดูแลเราอย่างดี จนเรากลับมางามสง่าดังเดิม อาหารที่ท่านจัดหาให้อร่อยถูกปากเรามาก ดอกไม้ก็ทั้งสวยทั้งหอม ทำให้เรานึกถึงเมื่อตอนที่อยู่ในราชสำนัก แล้วมานพก็นั่งคุยกับบันทการจนถึงเช้า มานพจัดหาอาหารและดอกไม้ให้เขาเป็นประจำไม่ได้ขาด และออกไปขอทานทุกวัน วันหนึ่ง บันทการกล่าวกับมานพว่า เราอยากจะช่วยเหลือท่านที่ดูแลเราอย่างดี ต่อไปนี้ท่านไม่ต้องออกไปขอทานอีกแล้ว ถ้าท่านนำเราไปเปิดการแสดงเก็บเงินจากคนดู ท่านจะมีเงินสำหรับเลี้ยงชีพได้ ต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ เราทำไม่เป็น เคยแต่รับจ้าง ท่านไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ทำเวทีการแสดงให้เรา และนั่งเก็บเงินคนดูเท่านั้น ส่วนการแสดงทั้งหมดเป็นหน้าที่ของเรา มานพใช้เงินที่เขาได้จากการขอทาน ไปจ้างเพื่อนบ้านให้ทำเวทีการแสดง หาผ้าสวยๆมาประดับตกแต่งให้สวยงาม และทำป้ายผ้าเขียนชื่อคณะการแสดงซึ่งเขาตั้งว่า คณะพานทองวิเศษศิลป์ เขาเริ่มเปิดการแสดงที่หมู่บ้านของเขาก่อน เขาบอกกับแม่ค้าที่ตลาดให้ช่วยบอกต่อๆกัน การแสดงถูกจัดขึ้นที่ลานโล่งกลางหมู่บ้าน เขาล้อมบริเวณด้วยผ้าผืนยาว โดยมีเวทีเล็กๆอยู่ด้านในสุด ด้านหน้าเขาทำเป็นซุ้มเล็กๆ เพื่อให้เขานั่งเก็บเงิน เมื่อคนที่มาดูจ่ายเงินแล้ว ก็จะเดินแหวกม่านเข้าไปด้านใน มานพประกาศร้องเชิญชวนจนได้เวลาการแสดง รอบแรกมีผู้ชมไม่ถึงครึ่งของพื้นที่ การแสดงเริ่มด้วยการเปิดตัวของบันทการ ซึ่งเขาใช้ชื่อในการแสดงว่าพานทอง ทุกคนหัวเราะเมื่อเห็นรูปร่างแปลกๆของเขา และเขาก็เริ่มขับร้องเพลงอย่างไพเราะและร่ายรำอย่างอ่อนช้อย ด้วยศิลปะการแสดงชั้นสูงจากราชสำนักเวียงกุมกาม ผู้ชมเคลิบเคลิ้มจนลืมเรื่องรูปลักษณ์อันแปลกประหลาดของเขาไปเสียสนิท ผู้ชมสูงวัยออกปากชมกันไม่ขาดปาก เมื่อจบการร่ายรำ เขาก็เปลี่ยนเป็นการแสดงกายกรรม เขาตีลังกาหลายตลบด้วยท่วงท่าพิสดารและโลดโผน แบบที่นักกายกรรมชั้นเยี่ยมไม่กล้าแม้แต่จะคิด แล้วเขาก็กระโดดขึ้นไปสูงลิบ เขาหายไปสักครู่ แล้วก็ทิ้งตัวดิ่งลงมา กลับตัวบิดร่างหมุนเป็นวงอยู่หลายรอบ ก่อนที่จะลงมายืนบนพื้นเวทีอย่างนิ่มนวล พร้อมกับนำปุยเมฆจากท้องฟ้าเบื้องบนลงมาด้วย การแสดงกายกรรมชุดนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กๆมาก พวกเขาปรบมือกันไม่หยุด ตะโกนดังลั่นว่า เก่งจังเลย ตีลังกาอีก บินให้ดูหน่อย พานทองโค้งคำนับผู้ชมแล้วก็ลอยตัวขึ้นไป เขาเหาะโฉบเฉี่ยวไปมาด้วยความเร็วสูง มันเร็วมากจนผู้ชมมองไม่เห็นตัวเขา รับรู้ได้ด้วยสายลมที่วูบไปวูบมาตลอดเวลาเท่านั้น ทุกคนถูกใจกับการแสดงมาก ส่งเสียงตะโกนกันสนั่นหวั่นไหว เมื่อพานทองค่อยๆเหาะลงมายืนหน้าเวที และรอให้เสียงตบมือเงียบลงแล้ว เขาพูดว่า ต่อไปเราจะแสดงการแปลงร่าง ถ้าใครอยากให้เราแปลงร่างเป็นอะไร ตะโกนบอกมาได้เลย อะไรก็ได้ ผู้ชมซุบซิบปรึกษากันสักพักก็มีเสียงตะโกนขึ้นว่า แปลงเป็นนกอินทรีหน่อย สิ้นเสียง พานทองก็หมุนตัวอย่างเร็วเป็นวงกลม แล้วร่างของเขาก็กลายเป็นนกอินทรีตัวใหญ่ กางปีกเหินขึ้นสู่ท้องฟ้า และบินกลับลงมายืนโค้งให้ผู้ชม แปลงเป็นเสือโคร่งให้ดูหน่อย แล้วนกอินทรีก็ตีลังกาสามรอบ และเปลี่ยนร่างเป็นเสือโคร่งตัวมหึมา อ้าปากคำราม ผู้ชมแถวหน้าหน้าถอยหลังแตกฮือด้วยความหวาดกลัว แล้วก็มีเสียงตะโกนจากแถวหลังว่า แปลงเป็นตะเกียงสิ เสือโคร่งตัวใหญ่นั้นค่อยๆย่อตัวเล็กลงเล็กลงจนหายวับไป แล้วก็มีตะเกียงน้ำมันที่มีเปลวไฟสีน้ำเงินมาแทนที่ มีการขอจากผู้ชมอีกสารพัดอย่างตามมาอีกมากมาย แล้วก็พิสดารขึ้นทุกครั้ง เมื่อทุกคนนึกไม่ออกว่าจะหาอะไรที่พิสดารกว่ามาเสนออีก ยายแก่ที่อยู่แถวหน้าสุดติดเวทีก็ตะโกนว่า ฉันอยากให้เหรียญเงินตกลงมาจากท้องฟ้าหน่อยนะ ยังไม่ทันขาดคำ เหรียญเงินก็ตกลงมาราวกับฝน ผู้ชมวิ่งกันอลหม่านคว้าเหรียญกลางอากาศ บางคนก็ก้มลงกวาดเหรียญที่หล่นเกลื่อนอยู่บนพื้นดิน แล้วการแสดงก็จบลง โดยที่ผู้ชมเก็บเหรียญเงินกันไปจนเต็มกระเป๋าทุกคน วันรุ่งขึ้นสิ่งที่ทุกคนพูดคุยกันในหมู่บ้าน ก็คือเรื่องการแสดงของคณะพานทองวิเศษศิลป์ บางคนที่ไม่ได้ไปก็นึกเสียดาย หมายมั่นว่าจะต้องไปชมการแสดงให้ได้ การแสดงประสบความสำเร็จมาก จนมนุษย์ต้องตระเวนเปิดการแสดงไปเรื่อยๆ ขยายไปหมู่บ้านใกล้เคียง เข้าไปในตัวเมือง ต่อไปเมืองอื่นๆอีก ชื่อเสียงของพวกเขากระจายไปทั่ว จนใครๆก็อยากชมการแสดงของพวกเขาให้ได้สักครั้งในชีวิต แล้ววันหนึ่ง เรื่องของพานทองก็กระจายไปถึงหูของเศรษฐี ผู้ที่เป็นผู้ให้พานทองเหลืองกับมานพ เมื่อครั้งที่เขาเป็นขอทาน เศรษฐีเกิดความละโมบอยากได้พานที่ไม่เคยมีค่าในสายตาของเขาคืน เขาว่าจ้างนักเลงให้ออกติดตามมานพเพื่อทวงคืน พวกนักเลงติดตามหามานพจนไปพบกับคณะพานทองวิเศษศิลป์ที่กำลังจะเปิดการแสดงที่หัวเมืองทางเหนือ หัวหน้านักเลงตรงรี่เข้าไปหามานพคมขู่ว่า ข้ามาทวงพานทองเหลืองคืน มันเป็นของท่านเศรษฐี เอ็งขโมยมานานแล้ว ถึงเวลาคืนเจ้าของสักที มานพตอบว่า ท่านเศรษฐีเป็นคนให้กับมือเอง ฉันไม่ได้ขโมยมานะ หัวหน้านักเลงพาลูกน้องเดินเข้าไปด้านหน้าเวทีการแสดง เมื่อได้เวลา พานทองก็ออกมาโค้งคำนับกับผู้ชมที่ยืนอยู่อย่างล้นหลาม หัวหน้านักเลงรีบคว้าหมับไปที่พานทอง พูดด้วยความดีใจว่า คราวนี้ข้าจะได้รางวัลจากท่านเศรษฐีอย่างงามเลย ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ แค่พานเล็กๆใบเดียว พร้อมกับหัวเราะลั่น แต่ลูกน้องที่มาด้วยเบิกตาโพลง มองไปที่มือของหัวหน้าที่กำพานทองอยู่ ปากคอสั่นพูดไม่ออก แล้วถอยหลังอย่างลนลาน หัวหน้าตะคอกว่า พวกเอ็งเป็นอะไร ทำหน้าอย่างกับเห็นผี แล้วก็มองไปที่มือของเขา แต่ก็ต้องตกใจสุดขีด ร้องกรีดราวกับสาวรุ่น เมื่อเห็นว่ามือของเขากำลังกำคอของงูเห่าขนาดใหญ่ ซึ่งอ้าปากที่มีเขี้ยวยาวแหลมเฟี้ยว มองเขาด้วยในตาแดงก่ำ และทำท่าพร้อมที่จะฝังเขี้ยวของมันลงบนลำคอของเขาในวินาทีไหนก็ได้ เขาสะบัดมืออย่างแรงและก็วิ่งหนีเตลิดไป ด้วยความเร็วราวลมพายุสลาตัน ตามหลังลูกน้องที่วิ่งไปก่อนหน้าแล้วตั้งนาน ผู้ที่เข้ามาชมการแสดงหัวเราะชอบใจตบมือกันใหญ่ เพราะคิดว่ามันเป็นการแสดงตลกเรียกน้ำย่อยก่อนการแสดงจริง หลังจบการแสดงบรรทการพูดกับมานพว่า เรารู้ว่าพวกนักเลงถูกเศรษฐีว่าจ้างมาเอาเรากลับ ตอนเราอยู่กับเขา เขาเห็นเราเป็นเศษโลหะไร้ค่า ถึงเขาได้เราไป เราก็จะไม่สร้างคุณค่าอะไรให้เขาได้ มานพและบรรทการร่วมกันตระเวนออกแสดงอยู่หลายปี จนมานพมีเงินทองเพิ่มพูนขึ้นมากมายเทียบชั้นเศรษฐี ตอนเปิดการแสดงที่หัวเมืองทางเหนือ มานพพบกับหญิงสาวสวยอยู่ผู้หนึ่ง ทั้งคู่ตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกัน เมื่อเมียของเขาตั้งท้องลูกคนแรก มานพดีใจมาก และเริ่มคิดถึงอนาคตของลูกน้อย ชีวิตทุกวันนี้เขาและเมียต้องเดินทางรอนแรมไปทั่วทุกหัวระแหง แต่เมื่อไหร่ที่ลูกของเขาลืมตามองโลก มันคงยากที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป เขาอยากจะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวให้มีความสุข ฐานะการเงินของเขาก็มั่นคง มีกินมีใช้อย่างไม่เดือดร้อน วันหนึ่งเขาพูดกับบรรทการว่า เราคิดว่าคงถึงเวลาที่จะต้องหยุดการเดินทางไปแสดงทั่วทุกสารทิศแล้ว บรรทการมองเขาอย่างเศร้าๆพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็คงถึงเวลาของเราเช่นกัน เราคงต้องกลับไปเป็นพานทองเหลืองแบบเดิมแล้ว เมื่อคณะพานทองวิเศษศิลป์ปิดการแสดงรอบสุดท้ายของพวกเขา ทั้งสามก็เดินทางกลับบ้านกัน ต่อมาอีกไม่นาน เมียของมานพก็คลอดลูกคนแรก เป็นเด็กชายที่น่ารัก ทำให้ครอบครัวของมานพสมบูรณ์ขึ้น วันหนึ่งมานพนำบรรทการขึ้นไปวางบนหิ้งในห้องนอน ซึ่งปูด้วยผ้าราคาแพง บรรทการพูดกับมานพว่า เราคงต้องอำลาท่านแล้ว ขอให้ท่านมีความสุขกับลูกเมียของท่าน ลาก่อน มานพนำดอกไม้หอมวางไว้ในพาน และวางอาหารคาวหวานที่บรรทการชอบให้เขาทุกวัน และพานทองเหลืองก็สงบนิ่งอยู่บนหิ้ง โดยไม่เคลื่อนไหวร่ายรำทำเพลง หรือพูดอะไรกับเขาอีกเลย